ค่ะก็สวัสดีค่ะมื้อนี้มีเรื่องเล่านะคะโดยนิสัยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มักอ่านมักอ่านแล้วก็มักอ่านพวกข้อคิดข้อคิดคำคม สตอรี่พวกนี้นะคะเอ่อโดยนิสัยส่วนตัวแล้วถ้าเจออิหยังที่มันมีประโยชน์แล้วก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือว่าปรับใช้ในตัวเองได้ก็สิปรับมาใช้โดยทันทีนะคะอิหยังที่ว่ามันบ่ได้ยากจนเกินไปที่บ่ได้ลงทุนก็สามารถปรับมาใช้กับเจ้าของได้ทันทีนะคะพอดีว่าเอ่อได้ไปอ่านเรื่องราวนะคะเรื่องราวของเอ่อที่เขาเขียนไว้บ่รู้ว่าเกิดจากเอ่อเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เขาต้องการที่จะมาสอนสอนให้เอ่อคนคนทั่วไปฟังซื่อๆนะคะ <coughs> พอดีได้ไปอ่านโดนแล้วล่ะได้ไปอ่านโดนแล้วก็ได้มาปรับกับเอ่อพอดีเจ้าของเปิดร้านเอ่อร้านน้ำนำนะคะร้านขายน้ำเนาะเอ่อร้านน้ำสุโก้ยสาขาพิบูลรักษ์นะคะแต่ว่าเอ่อน้ำน้ำที่เป็นขวดนี่ก็คือมันเป็นแฟรนไชส์ของเขาแล้วเขาใส่ขวดมาปรับหวานปรับมันปรับหยังบ่ได้แต่มันก็จะมีเมนูเสริมที่เป็นเมนูอ่าพวกอิตาเลียนโซดาหรือว่าเมนูต่างๆพวกน้ำกระเจี๊ยบน้ำบักตูมนมชมพู่ที่เสริมเข้ามานะคะในร้านเพราะว่าบางทีเอ่อมันจะมีลูกค้าบางคนที่บ่บ่มักกินเมนูสุโก้ยนะคะเอ่อก็เลยก็เลยต้องมีสูตรของร้านที่ที่เฮ็ดเมนูเสริมขึ้นมานะคะเอ่อพอดีได้ไปอ่านบทความบทนี้ก็เลยมีความเคร่งครัดกับสูตรเป็นพิเศษนะคะอ่าเขาเขียนไว้ว่ามีเอ่อมีผู้ชายสองคนนะคะเป็นหมู่กันเป็นหมู่กันแล้วทีนี้เอ่อมีคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวที่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เอ่อมีคนมีลูกค้าหลายมีคนกินประจำนะคะเอ่อเป็นเจ้าของกิจการร้าน แล้วก็ร่ำรวยนะคะทีนี้มีหมู่คนหนึ่งอ่ามากินอาหารมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเลาพอมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเลาแล้วเอ่อผู้ผู้เป็นหมู่นี่เลาก็เป็นผู้จัดการเนาะเลาก็บ่ได้เป็นคนมาขายเอ่อมากินร้านเลามื้อนี้แล้วทีนี้กินแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็กลับไปบ้านนะคะยามมื้อคืนก็เลยไปนอนคิดว่าเอ๊ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้น่ะเป็นหยังรสชาติมันคือเปลี่ยนไปมันบ่คือมันคือบ่แซ่บคือเก่าคือจั่งที่เราเคยไปกินนะคะเอ่อคิดได้ก็เลยเอ่อด้วยความที่ว่าเพิ่นเป็นหมู่สนิทกันเนาะก็เลยโทรหาหมู่ที่เป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเอ่อโทรไปแล้วก็บอกว่าเอ้าเฮ้ยมื้อนี้น่ะกูไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านมึงไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเป็นหยังมันคือบ่แซ่บแล้วก็รสชาติบ่คือเก่าคือจั่งเคยกินเอ่อบัดนี้ก็โทรไปบอกเนาะก่อนนอนคิดได้บัดนี้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยบอกกลับมาว่ามื้ออื่นเด้อหมู่มึงมาหากูแต่เช้าเอ่อมาหาแต่เช้าแล้วสิปรุงก๋วยเตี๋ยวให้เบิ่งว่าปรุงน้ำซุปจั่งใดนะคะเอ่อพอมื้อต่อมาเอ่อคนที่ไปกินนะคะก็เลยไปแต่เช้าด้วยความที่เขาสนิทกันเนาะแล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนสนิทที่หวังดีต่อกันอีหลีก็เลยไปเอ่อไปไปไปแต่เช้าเลยนะคะไปเบิ่งนะคะบัดนี้พอไปถึงเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยพาไปนะคะไปเบิ่งวิธีการปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวอันดับแรกคือเอาสูตรให้เบิ่งว่า ปรุงใส่น้ำเท่านั้นเท่านี้ต้องใส่น้ำซุปเท่านั้นเท่านี้ใส่เครื่องปรุงอีหยังส่ำใดนะคะมันจะเขียนเป็นสูตรไว้เสร็จแล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งนะคะเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะกูเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อเฮ็ดแบบนี้ทุกมื้อเพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวสิรสชาติแล้วก็น้ำน้ำซุปสิคือเก่าทุกมื้อเพราะว่าเจ้าของน่ะเป็นคนปรุงเองกับมือมันจะมันจะบ่รสชาติเปลี่ยนไปแล้วก็เอ่อการันตีแล้วก็รับประกันในฝีมือเจ้าของว่ามันเฮ็ดตามสูตรเป๊ะเอ่อ มื้อนี้หมู่ลองไปกินเบิ่งอีกหลังจากที่ปรุงแล้วไปกินเบิ่งอีกว่ารสชาติมันสิคือเก่าบ่ปรุงให้เบิ่งแล้วนะคะทีนี้พอเฮ็ดเสร็จปรุงเสร็จ ก็เลยไปเฮ็ดให้กินนะคะเฮ็ดให้กินก็เลยว่าหลังจากกินแล้วก็เลยว่าอืมรสชาติมันก็คือเก่าเดะล่ะหมู่ เอ๊ะเดี๋ยวกูคิดเบิ่งดีๆก่อนว่ามันเกิดจากอิหยัง อาจจะเป็นเพราะว่าคืนที่เอ่อสิไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่น เฮาเมาแล้วเฮาเมาค้างแล้วเฮาไปกินมันก็เลยเฮ็ดให้เอ่อ ลิ้นในการรับรสชาติของก๋วยเตี๋ยวน่ะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน่ะเปลี่ยนไปมันอาจจะเกิดจากสาเหตุนี้ก็ได้เพราะว่ากินมื้อนี้มันก็รสชาติคือเก่านะคะก็เลยอืม เอ่อก็เลยให้ข้อคิดนะคะว่าเออการมีสูตรแล้วก็เอ่อเฮารับประกันว่ามันแซ่บคือเก่ามันคือเก่านี่มันก็ดีตรงนี้ล่ะ มีสูตร แล้วก็ปรุงคือเก่านะคะมันก็เลยให้ข้อคิดว่าการที่เฮามีสูตรแล้วเฮ็ดคือเก่าบ่ว่าผู้ใดสิมาเฮ็ดก็ช่างลูกหลานเหลนโหลนผัวเฮามาเฮ็ดรสชาติมันก็คือเก่ามันก็จะบ่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นความสำคัญของสูตรนะคะ พอได้อ่านเรื่องราวนี้แล้วก็เลยว่าอืมสูตรนี้มันก็สำคัญเนาะเอ่อแม่นเฮาบ่อยู่ ลูกเฮาผัวเฮาก็สามารถที่สิมาอ่านแล้วก็เฮ็ดตามเฮาได้รสชาติมันก็สิบ่เปลี่ยนนะคะมันก็เลยต้องสำคัญอาหารทุกอย่างมันมันก็เลยมีสูตรซึ่งมันจำเป็นกับคนทำมาค้าขายเฮ็ดอาหารเฮ็ดน้ำให้คนกินนะคะ เอ่ออันนี้ก็เป็นข้อคิดดีๆที่อ่านแล้วสามารถนำมาใช้ได้เลยแล้วน้ำอยู่ร้านมันก็เลย <laughs> สิพยายามนะคะให้เป็นสูตรเก่าเอ่อ ที่จะปรับปรุงให้มันเป็นไปตามสูตรให้ได้นะคะก็เอ่อขอบคุณนะคะคนที่ฟังจนจบอันนี้เป็นข้อคิดที่เจ้าของจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะกับสวัสดีค่ะ